ก็ให้เป็นหมาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน สวยแล้วทุกคนผมลืมเอารองเท้าขึ้นมา
เห็นอะไร
ชิบหายแล้ว
นี่มันรองเท้า
เฮ้ย
แล้วใครใส่รองเท้า
เฮ้ย
เฮ้ย มีคนด้วยนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย ลงมาคุยกันก่อน
ลงมาคุยอะไรอะ
ลงยังครับ พี่อยู่บนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกมึงวะ
ใจเย็นก่อนพี่เราคนเหมือนกัน
แล้วพวกมึงเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
ผมมาตามหาน้องครับ
มาตามหาน้องเฉยๆ
มาตามหาน้อง
ใช่
เมื่อกี้เราพูดเล่นกัน
ยอม
หรอใช่เหรอพวกมึงพูดเล่นเหรอ
ยอม พี่น้องมันก็ต้องยอมกัน
ใจเย็น
กูว่าไม่ใช่ละมั้งพวกมึงนี่
พี่เดินลงมาได้เลยครับ
กูไม่ลงหรอก
ผมเตรียมที่ไว้ให้พี่แล้วลงมาได้เลย
กูรู้แล้วพวกมึงเป็นใคร พวก กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะทุกคน ก็วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาตามหาไอ้สมิงนะทุกคนก็ผมได้ข่าวนะว่าตั้มเนี่ย จัดการมันไปนะแต่มันยังไม่ตายนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้ามา จัดการมันอีกทีหนึ่งแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ผมจะเห็นมันหรือเปล่า ก็ถ้าเจอเนี่ย ไม่รอดทุกคน เพราะตอนนี้ผมว่าเนี่ยมันน่าจะเจ็บหน้าดูนะที่โดนตั้มทำร้ายไปเนี่ย ก็วันนี้ก็เข้ามาคนเดียวด้วย ไม่รู้ว่าจะเจอไอ้เสือไฟด้วยหรือเปล่านะทุกคนแต่ก็จะไปแวะไปดูที่กระต๊อบมันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูไปนั่งรอบนห้างเผื่อมัน เดินมาแถวนี้นะ เดินมาแถวห้าง ก็ถ้ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปจัดการมันนะแต่ถ้ามันมากันหลายตัวเนี่ย ผมก็จะปล่อยไปก่อนทุกคนเพราะผมว่าผมสู้ไม่ไหวแน่นอน <coughs> ก็วันนี้เข้ามานี่ก็ เย็นๆอยู่เลยนะทุกคนก็ ไม่มืดนะวันนี้ผมว่า แต่ระหว่างทางกลับนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เส้นทางนี่จะมืดหรือเปล่าจะกลับบ้านมืดหรือเปล่าเพราะไฟฉายเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ก็ขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ไอ้น้อยนี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจออีกหรือเปล่านะว่ามันจะมาดักผมอีกหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยอยากจัดการ ผีที่ตามมัน มากๆเลยนะทุกคนถ้าผมเจอเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามันไปทรมานก่อน ไอ้นี้เนี่ยมันจะฆ่าผมไม่ได้เลยนะตอนที่มันมากับไอ้น้อยเนี่ย ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรารีบเดินทางเข้าไปดูแวะดูไอ้เสือเมฆด้วยไอ้เสือไฟนะทุกคน พวกมันนี่ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ ไปทุกคน เข้าไปกันเลยดีกว่า ไปกันทุกคน <coughs> ก็วันนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอเสือไฟ หรือว่าจะเจอไอ้สมิงกันแน่นะ โอ้ย แต่วันเนี้ยที่ผมมาเนี่ยผมอยากจะเจอกับไอ้สมิงนะเพราะตอนเนี้ย มันเนี่ย กำลังทรมานนะทุกคนเพราะโดนตั้มเนี่ยเล่นงานไปนะครับ ก็ที่ผม ไปดูช่องตั้มมาแล้วก็มี PFC บอกมานะให้รีบเข้ามาจัดการมันนะครับ ก็อีกเรื่องนะทุกคน ก็คลิปเก่าที่ผมมาลงเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนผมมาลงคิดถึงอาจารย์เฉยๆนะ ผมเลื่อนกลับไปดูคลิปเก่าๆคือก็คิดถึงอาจารย์จ้องป้องมากเลยนะ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์จ้องป้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ได้เจอแกเนี่ย มาเกือบ1 ปีแล้วนะทุกคน ล่าสุดที่เจอนี่ก็นานมากแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่า นานแค่ไหนแต่นานมากๆเลยทุกคน ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเจอท่านอาจารย์อีกนะ ที่ผมอยากเจอเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคน คือเป็นท่านอาจารย์ท่านแรกเลยนะที่ผมเนี่ย เจอเขาแล้วก็ ทุกคนที่ผมลง ถึงท่านอาจารย์เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับก็ผมคิดถึงแกนะ ก็เป็นไปได้ก็อยากเจอท่านอาจารย์อีกนะครับ เพราะแกก็เป็นท่านอาจารย์ผม คนแรกนะที่ผมได้อยู่กับแก แล้วก็แกเนี่ยได้ คอยช่วยผมนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี โอกาสได้เจอ ท่านอีกหรือเปล่าทุกคน คิดถึงมากๆเลยนะ ท่านอาจารย์จองป้องเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ๆ FC นี่ ยังจำ แกได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็มี PFC บอกเหมือนกันนะว่าแกเนี่ยเสียงคล้ายๆกับ ลุงกวงนะผมไม่รู้เหมือนกันว่า แกเนี่ย เสียงคล้ายๆยังไงนะหรือว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมต้องลองเอาคลิปเนี่ยไปให้แดงดูนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า แดงจะจำได้หรือว่ารู้หรือเปล่า แต่เสียงนี่เห็น PFC บอกคล้ายกันมากนะครับ หรือแกอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะ ก็ทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ไอ้กระต๊อบไอ้เสือไฟก่อนดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเจอใครนะ ก็ทุกคน ก็ตอนนี้ผมได้ออกมาแล้วนะทุกคนบ้านไอเสือไฟเนี่ยมันไม่มีใครเลยนะโทรศัพท์ผมร้อนนะผมเลยไม่ได้ถ่ายเลยนะเดี๋ยวผมจะไปที่ห้างนะทุกคนแล้วผมจะไปรอ ไอ้สมิงตัวนั้นนะที่ตั้มทำลายนะว่ามันจะมาแถวนี้หรือเปล่าถ้ามันมาเนี่ยผมจะลงไปจากห้างแล้วผมจะไป อ้อมหลังมันแล้วผมจะไปจัดการมันนะครับ แต่ขอให้เจอมันนะ ถ้าเจอมันนี่ดีเลยนะครับแต่ถ้าไม่เจอมันก็ เดี๋ยวค่อยมาตามล่าวันอื่นนะ นี่ทุกคน เดินมาถึงห้างแดงแล้วนะ เงียบเลยนะทุกคนป่า ห้างก็อยู่ด้านบนนู่น สูงมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าวันเนี้ย มันจะออกมาหรือเปล่าหรือถ้ามันมาเนี่ยมันจะมากับ พวกของมันหรือเปล่านะทุกคน แต่ขอให้มันออกมาแล้วออกมาคนเดียวนะ ถ้ามาคนเดียวเนี่ยผมจะได้จัดการง่ายๆนะครับ นี่ทุกคน ที่ผมเผาน้องมันนะวันนั้นเนี่ยมันก็มานั่งร้องไห้แถวนี้นะ แต่มันรู้แล้วแหละว่าผมเนี่ยเป็นคนฆ่านะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งรอกันเลยดีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่าผมจะนั่งรอแค่ พอที่ผมจะรอไหวแล้วมีเวลากลับบ้านนะ ถ้าไม่เจอจริงๆไปทุกคนขึ้นไปบนห้างกันครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อยู่บนห้างเลยดีกว่านะไป ก็ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบนห้างแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้นี่ เหนื่อยมากๆเลยทุกคน นี่ เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหมนี่กระเป๋าผม แต่ไม้นี่ผมไม่กล้านั่งนะผมกลัวมันหักนะครับ ไม้ก็ตั้งนานแล้วด้วย ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงมันจะมาทางด้านหลังผมนะ ทุกคน ทุกคน เสียงใครไม่รู้ทุกคน ดีที่ผมขึ้นมาก่อนนะ พูดเชี่ยอะไรกันวะ
กูถามว่าใครทำน้องกู
ทุกคน เหมือนมันจะมีสองคนนะ
ไอ้นี่เนี่ยนะ มึงไม่เจอมันแน่แน่
ทุกคนใช่ไหม
มึงรู้ได้ไง
ใช่ไหมใช่ไหม
กูเองยังไม่รู้เลย มึงมียานทิพย์เหรอ รู้
ทุกคน
มึงมีของ
เฮ้ยทุกคน ไอ้สมิงทุกคน เฮ้ยวันนี้มันออกมาสองตัวทุกคน
เดี๋ยวกูจะเล่าอะไรให้มึงฟัง
ไง เฮ้ย
มันจะมี ที่มันจะมาที่ตรงนี้เนี่ยนะ
เออ
มันจะมีเด็กหนุ่ม มาพร้อมกับอาจารย์
ส่ง
กู
ใช่
อาจารย์
ก็ไม่รู้ว่า
แล้วทุกคนใช่ละ
แทงให้หมดเลย
อาจารย์อะไรนะ
ใช่ละ
นี่ได้ยินสิ
กูไม่สน
พวกว่านั่นเป็นอาจารย์มูเซอร์อะไรของมันนี่แหละ
มันพูดถึงอาจารย์โมเสสทุกคน
แล้วก็
แล้วใช่มันไหมที่ทำน้องกู
เดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟัง แล้วก็อีกคนหนึ่ง
เร็วๆ
มันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง มาตัวคนเดียว และในตัวมันนะของดีเต็ม กำไรบ้าในของมันมีกูโดนไปหลายรอบแล้วนะ
ทุกคน
มึงจับตามองกันได้เลย
กูจะฆ่ามัน
มันมาเยือนที่นี่แล้วกูว่าแน่นะ
ทุกคน
กูจะฉีกไส้มันมากิน
มันเดินชน
มึงรู้ไหมว่าใครฆ่าน้องเรา
ไป
ไอเด็กหนุ่มที่มันมากับอาจารย์
ทุกคน
เด็กหนุ่มคนไหน
นี่ มันเผาน้องเรากลางตรงนี้เลยมันหยามเราจัดเลยนะไอ้นั่น
มันพูดถึงที่ผมเผาน้องมันนะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนั้น กูก็เจอหรือเปล่า
ไม่รู้ดิแต่ มันมีอาจารย์ดีนะไอ้นั่นเนี่ย
ทุกคน
อาจารย์มันชื่ออะไรวะ
ไอ้สมิงตัวนี้ตัวใหญ่มากทุกคน
มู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 เซอร์เหรอ
น่าจะใช่นะ
ตัวนึงไปไหนแล้ว
ลองเดินหาดีๆดิเผื่อมันมาแล้ว
กูว่าไม่มา
กูได้กินคนแถวนี้
เฮ้ย
ชิบหายแล้วทุกคน
มึงดูเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย
อะไร
กูว่ามีคนมาที่นี่แล้ว
ไหน
มึงเดินมาดู นี่ ตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ ที่มันเผาน้องพวกเรา
ใช่
เฮ้ย
ไอ้นี่มันหยามเรา
แล้วมันมีใครอีก
กูก็ไม่รู้มันนะ
มีไอ้คนเด็กที่ชื่อตั้มไหมวะ
ทุกคนมันพูดถึงตั้ม
ไอเด็กนั่นหรือเปล่าที่มันแทงกูเนี่ย
มันได้แทงมึงหรือเปล่า
มันอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหม
ใช่นะทุกคนที่ตั้มทำร้าย
เฮ้ย
โอ้
เจอแล้วมึง
กูจะเจอมันจริงๆเลยไอ้นั่น
มึงเดินหาแถวนี้ให้หมด
มึงก็ไปกับกู
เดี๋ยวกูจะเดินทางโน้น
เฮ้ยทุกคน
ถ้าเจอแล้วเรียกกู
ตามกูมาดีกว่า เดี๋ยวมึงได้เจอ
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย
มันไปโน่นนะอีกตัวนึง
ไป ทำน้องกู
มันรู้ว่า ผมมาหรือเปล่าทุกคน
ทำให้มันรู้
เฮ้ย
ชีวิตนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
กูได้กินคน
ชิบหายแล้วทุกคนมันได้กิน
เฮ้ย
กูได้กินคน
กูก็ได้กินตั้งนานแล้วแต่กูไม่รู้
กลิ่นมันแรงนะ กลิ่นมันคุ้นด้วยไอ้นี่
นาย
กูว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ
กูเจอกูจะลาก แล้วกูจะแดกให้มันให้หมด
มึงใจเย็น ตรงนี้ มึงต้องวางแผนกับมัน
ทุกคน
ให้กูเจอกูจะหลอกล่อให้เป็นหมาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน สวยแล้วทุกคนผมลืมเอารองเท้าขึ้นมา
เห็นอะไร
ชิบหายแล้ว
นี่มันรองเท้า
เฮ้ย
แล้วใครใส่รองเท้า
เฮ้ย
เฮ้ย มีคนด้วยนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย ลงมาคุยกันก่อน
ลงมาคุยอะไรอะ
ผมอยากทัก
ลงมาคุยกันก่อน
พี่อยู่บนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกมึงวะ
ใจเย็นก่อนพี่เราคนเหมือนกัน
แล้วพวกมึงเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
ผมมาตามหาน้องครับ
มาตามหาน้องเฉยๆ
มาตามหาน้อง
ใช่
เมื่อกี้เราพูดเล่นกัน
ยอกกันพี่น้อง
หรอใช่เหรอพวกมึงพูดเล่นเหรอ
พี่น้องมันก็ต้องยอกกัน
ใจเย็น
ว่าไม่ใช่ละมั้งพวกมึงนี่
พี่ เดินลงมาได้เลยครับ
กูไม่ลงหรอก
ผมเตรียมที่ไว้ให้พี่แล้วลงมาได้เลย
กูรู้แล้วพวกมึงเป็นใคร พวกมึงอะ ไอ้สามพี่น้องที่เป็นสมิงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ดีอีกแล้ว
ฮะ กูรู้ดิ
ไอ้เหี้ยเด็กนรก
มึงเดินมามึงพูดขนาดนั้นมึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไงวะ
มึงได้ยินด้วยเหรอ
ฮะ โอ้โห
มึงนี่ช่างดีจริงๆเลยนะ
ทำไมมึงไม่ดูมันตั้งแต่แรกวะ ว่าข้างบนมันมี
กูฟังพวกมึงมาตั้งนานแล้ว
มันอยู่ข้างบน
กูไม่รู้ไง
กูก็ไม่รู้มันมึง
เฮ้ย
มึงเอาเวลาที่จะล้อกับกูจัดการไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า
พวกมึงขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาดิ
เรียกมันลงมา
มึงคิดว่ากูโง่จะลงไปหาพวกมึงเหรอวะฮะ
มึงไม่ลงกูจะสอยมึง เด็กเวร
ไม่ทำอะไรหรอก
มึงคิดว่ามันจะเชื่ออีกเหรอ
เชื่อกูเถอะ
กูไม่โง่หรอกเว้ย
ลงมาไอ้รูปหล่อ
มึงไม่โง่เชื่อกู
เฮ้ย
ลงมา นี่
ทุกคนไอ้เหี้ยนี่มัน
กูให้มึงดูตั้งนานแล้ว สมองมึงสั่นเฟือนจังวะ
วันนี้มึงเอา
มันอยู่
พวกมึงออกมาแล้วเหรอฮะ มึงแน่จริงมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นได้มึงขึ้นมาดิ
มึงแค้นไหม แค้นมึงก็คืน
น้องกู
ทุกคนสวยแล้ว
เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้หรือเปล่าที่มันฆ่าน้องเรา
ใช่กูจำมันได้ มันมากับอาจารย์
มึงจำกูได้ด้วยเหรอวะ
ทำไมกูจะจำมึงไม่ได้
ทุกคน เชี่ยนี่มันจำผมได้นะ แล้วเป็นไงอ่ะมึงโดน น้องกูแทงอ่ะฮะมึงหายแล้วเหรอ
กูมีอาจารย์ดีพอๆกับมึงนี่แหละไอ้หนุ่ม
เหรอ
กูไม่ยอม
เฮ้ยทุกคนไอ้เชี่ยนี้ ทุกคน
มึงโดน
มันคานเหมือนเสือเลยทุกคน
นี่มึงไม่รอด เฮ้ย จับมันเลยพี่
แล้วมึงคิดว่ากูโง่มึงคิดว่ากูจะโง่ลงไปหาพวกมึงหรือไง ฮะ
เดี๋ยวมึงก็ต้องลง
กูรู้อยู่แล้วแหละว่าพวกมึงรู้ว่ากูเนี่ยเป็นคนทำน้องมึงอะ มึงอะจำหน้ากูได้ แต่ไอ้เฮียเนี่ย มึงอะไม่เคยเจอกูหรอก ทุกคน
ประมาทมันนะ
มึงมาดิมึงอยากทำกูมึงขึ้นมามึงขึ้นได้มึงขึ้นมา กูก็มีของดีให้พวกมึงเหมือนกันแหละขึ้นมาดิ ทุกคน เฮ้ย
รอมือกว่านี้ก่อนนะมึง
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่รอดกูจะรอมึงตรงนี้แหละ
มึงรอได้ก็รอมึงคิดว่ากูจะลงไปหาพวกมึงง่ายๆหรือไงเฮ้ยทุกคน
มึง
เชี่ยพวกนี้
เจอ มึงเจอแน่นอน
ยังไง มึงก็ต้องลงมาช่วยกูเถอะ
กูไม่ลงหรอกเว้ย
มึงคงไม่อยู่บนนั้นตลอดชีวิตมึงหรอก มึงลงมามึงเสร็จพวกกูแน่
ทุกคน มันแยกไปคนละทางนะทุกคน ชิบหายทุกคน ผมว่าวันนี้นี่ผมน่าจะลงไม่ได้นะ สวยแล้วทุกคนไม่นึกว่าจะมาเจอพวกมันสองตัวนะ ทุกคน เหมือนเสียงจะหายแล้วนะ ทุกคน เฮ้ย
มึงรอมันตรงนั้นแหละ
ได้ ทุกคน
เดี๋ยวกูรอเอง ไม่ต้องห่วง
เหมือนมันยังอยู่บริเวณนี้นะแต่ไอตัวเมื่อกี้ที่ผมไม่เคยเจอเลยเนี่ย มันน่าจะโกรธผมมากเลยนะ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็อยากฆ่าผมเหมือนกัน เพราะผมก็ ทำมันไปเยอะนะ ผมว่าเนี่ย ผมต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะทุกคนผมลงไปเนี่ยผมว่าผมเสร็จมันแน่นอน ทุกคนแต่พวกมันผมว่ายังอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ ชิบหายแล้ว ทุกคน ผมว่าเนี่ยผมไม่ได้ลงไปแน่นอน มันยังอยู่แถวนี้นะแล้วมันมีเสียงเสือด้วยนะเมื่อกี้
มึงคงไม่ได้กลับแล้วแหละ เพราะพวกกู
ทุกคน
ได้ปิดป่าที่นี่ไปหมดแล้ว
ชิบหายแล้ว เอาไงดีทุกคนจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยวันนี้ ทีแรกผมก็คิดว่าผมจะได้กลับเลยนะผมคิดว่าผมเจอมันตัวเดียวนะผมได้ยินทีแรกเนี่ยไม่นึกว่ามันจะมากัน2ตัวนะทุกคน แต่ไอตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ย มันเนี่ยอยากจะฆ่าผมมากเลยนะเพราะผมเนี่ยไปฆ่าน้องมันนะ สวยมากๆเลยนะครับ ไม่เป็นไรทุกคนถ้าไม่ได้กลับก็จะอยู่นี่ก่อนนะวันหนึ่ง แต่ถ้าผมดูทีท่าแล้วดีขึ้นเนี่ยผมจะรีบเดินทางกลับนะ แต่ผมอยู่บนห้างเนี่ยผมว่าผมปลอดภัยแต่ถ้าผมลงไปเนี่ย อันตรายแน่ๆรับรองอันตรายชัวร์นะ ไปทุกคนตอนนี้แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปทุกคน